คันที่ว่าก็จะได้รถไฟนะไป
อ้าวหมุนผิด
ได้แต่เดือนกับอีสี่ล้านกว่า
มันบอกว่าขายให้ได้เลย อ๋อเก้าพัน
อ้าวมันสิได้รถดอกคือจักเนาะ
เปิดห้านแล้วเด้อจ้า
ถ้าเป็น
เฮ้ยสวยสุพรรณ
ไปได้ ไป
เติมอยู่บ่
ถ้ามันอันนั้นได้วันละแค่ บาท มันบ่ได้ให้ได้
คันเอาไว้อยู่นอกของขี้ฝุ่นเอาลงเอาพักลงนี่แล้วก็ถวยลงนี่คนละข้างก็ไคแน่อยู่
เออ ลงไป
มันเหนียว
คนนั้นเขาหา
เสาเนี่ย
กล้องมันบ่จักยังได้
มัน
คอยยังว่าฉลาดกันว่านั่นน่ะ แต่ว่าบ่ให้ฮักขาดแปดมื้อก็ไปให้มันได้เต็มมื้อ
ติเรื่องมันเหนียว
กล้องถ้ามันเอาในวันละแสนไหน คือว่าเจ้าออกไปนี่
มันถึง
เขาไล่เอานี่เขาไล่ในวันละแสน
เจาะได้ลง ไม่มวยในหายพันโล เสือขาดไปใส่
เออ วันละแสน
สบายดีเด้อเนาะสบายดีเบิดสู่หูสู่คนสบายดีตอนบ่ายพี่น้อง เขากำลังเปิดห้านแล้วพาขาเข้าไปใส่ว่าอุ้ยเบิ่งแน่
แล้วเพื่อกับ
เขาเว้าเพื่อว่าเพื่อบ่อยากให้หยุดงาน
นี่นะ คือให้เอา
คันหยุดแล้วมันหักหลาย
มันบ่ได้ยาก มันบ่ได้ยากของหัก มันมันบ่ได้อยาก
เรือโกดตั้ง
มันบ่ได้อยาก
ตอนไฟ
ได้
ให้มันเฮืองๆก่อนจังปีกมันจังบ่มันไฟ
ได้ ด้อยแล้ว ต้องอยู่อยู่
เฮ้ยเฮ้ย
ความเดียว นั่นแหละแต่ว่าลานเว้าน่ะมันแม่นความมัน
อันนี้นะบ่ได้ไว้ให้อันลูกค้านั่งเนาะเพราะว่าเฮาสิปรุงของเฮาเฮานั่งเอง
ที่ ค่าสอบรถมันบ่ได้ทันหลายหยังกับบ่มีเวียกมันก็บ่ไปเอาแทนที่มันสิเอา อัน ว่าไงกับคำนี้แล้วก็ไปแสลงใช้รถ นี่ตาเนี่ยรถมันมีอยู่ตา ที่นะว่าพ่อแต่ใครมันแบบนี้รถมันมีตาแผงรถ บ้านนี้ให้ซื้อแฝกแค่ตาเรียบร้อยมันก็ไป เฮ็ดรถ เนาะเออลืมบอกเราลูกชิ้น
นมห้าสิบลูกชิ้นสามไม้ตีนไก่สี่ไม้ปลาหมึกสี่ไม้
ปิ้งจ้า ลูกค้าสั่งแล้ว
เร็ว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 ย่างย่าง
สั่งตั้งแต่บ่ายโมงแม่ค่ะหันกระเปิด
เราสั่งตั้งแต่บ่ายโมงเราว่านอนถ่ายเลยเราตื่นช่องตื่นยังบ่ไปอยู่
เจ้ายับลงมาอีกใหม่นะเห็นบ่ไฟมาเออ มันสิไหมใหม่ก่อนบัด
ใส่ถ่านหลายๆไฟแห้งๆ
แรงไม่ได้มันลุกอันนี้
ย่างหลายๆไม้
แม่ง
เลือด
ตีนเรามันก็ไม่เท่ากัน
เลือดเท่าๆกัน
ขางนั่น
ว่าเขาว่าหลายหลายอย่าง เจ้าเหี่ยว
เดี๋ยวสิปิ้งส่งลูกค้าก่อนพี่น้องอันนี้เขาเจ้าสั่งเรียบร้อย มึกใส่ขางนั่น ใส่ทั้งนี้ทั้งนี้เลยลูก อืมสีของเราเสพโดดแล้วมันจืดเนาะ
ไม่ ขนาดมันเรืองเกินจุดไป
ใส่ทั้งทียังมาให้จะได้หูบอมันมีไฟมันแบบที่
ไม่เป็นแต่เซ่
แซ่บจ้า
ซื้อซื้อ
อยากจะซื้อจ้า แมงวันมันปิดไหมเอาน้ำกรดมาใส่นะน้ำเด้อ เฮ้ยสีนมเฮานะ มันอ่อนโพดได้นี่นะ ใหม่เลยดิ
แทงเปลี่ยนชื่อๆกับบ่ได้บ่เงินจะเปลี่ยนให้เด็กวะ
ไปยัง
ไปสิบไปเช้าเลย
เปลี่ยนไปยัง
ไปร้อย
หนูไม่มีเงินน้อยนะ
เงินกีบเด้
เงินกีบแห้งแล้วไปประตักปากซองมาเศร้ายังบ่อยากจุก
ไปร้อยพอได้ไปเช้าใส่ปกติ อ่า
นั่งหันหลังใส่กัน แล้วกูโคควายแล้วละลายกูเฮาอีก
อยู่ ส่งอันนี้มันเฉยจะไม่ได้ขาย
เอาทำอะไร
มันผิดบ่ทางไงพี่ ว้าว อันนี้มีคนจองหมดแล้วนะจ๊ะ โอ้ย อันนี้แห้งแห้งโพดแล้ว ถือไฟ ใส่ลงไว้เลยบทตัวนี้ มื้อนี้มีปลาหมึก ตีนไก่ นมหมู ไส้กรอก มีหลายอย่างให้เลือกอยู่ กินอะไรคะลูกค้า กินอะไรได้บ้าง
ไม่มีอะไรจะกิน
<laughs>
ของกินเยอะแยะแต่ไม่มีอะไรจะกิน สวัสดีท่านผู้ชม
สปอนเซอร์หลักเราหายไป <laughs> แซง
อันนี้ก็มัน อันนี้ก็มัน
อันนี้ก็เค็ม
อันนี้ก็แป้งปลาหมึกเขาเจ้าเอากินบ่บ่อยกินแต่
อันนี้ก็ ก็เลย
เอ้ยตัวใหม่ๆนะของข่อยเด้อตูดออกมาอีกแม่นมที่หาใหม่ของเรานะพอแล้ว โอเคนะของข่อยไหวหมอที่ระวังตก เออ
ย่างตีนไก่คุณยายจะสองไม้
โอเคได้ตัวมันสุกก่อนนะ
พอเรา เรามากินตีนไก่
มันสุกก่อนแล้วสีใหม่
เอาสี่ไม้ใช่
โอเคจ้า
อันนี้ของเขาปะนี่
ของเขาสี่
ที่เหลือ
เหลือสี่
ไม่มี เหลือสี่เอาสี่ ปีกมันสุกไง
เออเลือดจะทางอันนั้นมันโอเคเลือดทางนั้นแหละ
คุณยายเรากิน ตีนไก่
บ่ายโมง ส่งสามสี่โมง คนสั่งสี่โมงสั่งหกเจ็ดโมงแรง
น้ำปั่นแสงน้ำปั่น
แป๊บหนึ่งเด้อแม่เด้อถ้าแป๊บ
ปั้นมาแตงก็ปั้นเผือก
ใส่ถุงให้ลูกค้าก่อนข้าวหนึ่งจ้า เดี๋ยวเราสิเป็นคนไปส่งก็ได้เนาะ
ไปลงขาแม่
จักมา ไปนั่งกลืนน้ำลายถามนะ
เอาสุดให้ดู
รออีกครึ่งชั่วโมง
เอาตีนไก่ใส่ก่อนเลย โอเค ตีนไก่ปิ้งยากยาก มึกมึก
รู้สึกเลย
แม่น อันนั้นเราพอแล้ว เพราะว่าเดี๋ยวเราสิอั่น บัดแล้วแหละสิอุ่นให้แบบว่าเขาเจ้ามาหั้นนะ เพราะว่าคันปิ้งแหมผัด กลายเป็นแบบว่า แหมแหม อื้อ แสงเอ้ย บ่ได้แล้ว ต้องไปรีไซเคิลใหม่
เก้าสิบเก้าสิบเก้าสิบแปดสิบเก้าสิบ เก้าร้อยสิบ ร้อยสห้า โอ้ร้อย
อันนี้ใส่ถุงต่างหาก
สองร้อย
ร้อยสองห้าบาท
มีน้ำส้มจอกหนึ่งแม่บักแตงโมจอกหนึ่งเป๊ปซี่ขวด
บวกมาโลด เดี๋ยวสิพาไปส่งครบสุดเลยเนาะสั่งห้านนี่นะได้กินทั้งปิ้งได้กินทั้งน้ำ กับแก้มก็มีพร้อมโทรนำบ่
อันนี้เราโทรนำเลย
อ่าโทรตามเลยเนี่ย
โอเคไหม
ไปแล้วสิฮอดเฮือนเราสิ
ฮัลโหล
เอามา ตืดๆเปิดปุ๊บสั่งปั๊บ อ่า
แซ่บแซ่บ
เข้าใจเด้อเอื้อยแม่นเว่าภาษาเวียดเป็นละบ่
เนื้อ
เออ <laughs> ไปตั้งแบบเดือนหนึ่ง ขอบใจจ้า กำลังเหลืองๆเลยยังบ่ทันได้ถ่ายลงอันโซเชียลสำทุกคน <laughs> บ่เปิดห้าน ปิ้งหลายๆถ่าลูกค้า มื้อนี้มาแน่นอน มื้อนี้เรามีลูกค้า วี ไอ พี ทุกคน มีหลายอย่างให้เลือกพร้อม ดีอยู่ ขออนุญาตตั้งไว้นะจ๊ะ อยากมากมีคนนั่งเอาห้องกับสองเลยแต่
ได้ มันจะเป็นนัวเหรอนะ
อันไหน
เธอลอง
หมู
เธอ หวานแบบโอ้
แต่เจ้านะพูดจังหวะอันนั้น โอ้นำสุดแล้วมันในเขาทีไปซะเราก็บอก
ใครดีก็เมื่อยเนาะ
บ่ได้คายให้เมื่อย
ขายบ่ดีก็เมื่อย
ระวังเมื่อยได้ได้เงินกับเมื่อย บ่ได้เงิน เจ้าสิเลือกตัวใด
ตะกี้ได้เราขายดีแท้ดีว่า
เปิดทำอันนี้เป็นบาท ไปไหน
เออ โอ้ยขอบคุณค่ะ
อันนั้นคนเดียวที่หานะเฮาสองคนยังเห็นเลยค่ะ แฮมบอกเลยว่าลวกล้นสารพัด อันเมื่อก่อนมีเอ้ย เอฟ ซี บอกสวรรค์ว่า ให้สวรรค์ใส่ถุงมือทางไหนมันเป็นใส่เอสแล้วมันใส่บ่ได้ทุกคน อันนี้มันใส่เอสแล้วมันใส่ถุงมืออย่างบ่ได้เพราะมันสิพอดีกับมือเฮา บอกแล้วกินเองอีก <laughs> ของจริง เมื่อกี้ซื้อไป อันนี้ปิ้งยากสุดเลย
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเด้อ
เพื่อเดียวเอามาอีก
<laughs> โอ้ใช่กลัว
ปาดลงเทื่อหนึ่งสิบห้าไม้เก้าไม้
มันก็กินได้ก็ปกติ
อ่ะอันนี้เขาแม่ไปมันใหม่
เก่งเชื่อเอาเอาเอาหั่นหั่นเนาะ ใส่อันนี้สองเท่า กระดาษ กินอยู่เนาะ กินดอกไม้เลย
แม่ก็บ่ได้เอามาเด้ได้อันหนึ่งหรือลืมอันหนึ่งเดี๋ยวแต่ละมื้อแต่ละที
งานเป็นเมื่อ
พอเหลือเออเอาออกมาเลยจ้ะไม่ขีบอันหนึ่งไปใส่วะ ออกเลยเที่ยวนะโอเคเอาออกสุดซอยเลย จ้ะจ้ะ จ้ะจ้ะจ้ะ เอ๊ะยังเลย
เอาไปเจ้า เจ้าเด้อเจ้าเด้อ
เดี๋ยวเราต้องเอาอันนี้ไปล้างก่อนบัดนี้ มันอันนี้ขึ้นไวอะไรวะ
เจ้าคือปกติ คือเข้าปกติ
ขนาดข้าวเหนียว คือสิได้ลาเลยเด้อขอบใจเบิดสู่ผู้สู่คนที่ติดตามแล้วก็เป็นกำลังใจให้สาววันเด้อไปแล้วสบายดีพบกันคลิปหน้าจ้า
เพลงก็บอก
เพลงเด่นๆในได้โบลูกค้าค่อยมาแล้ว สบายดี ซื้ออีหยังเด้มื้อนี้หั่นเนาะเลือกได้เลยเอาปิ้งนมจากไม้จ้า สองไม้โอเคสุกแล้ว พร้อมขายอ่ะอุ่นให้เพิ่นฮ้อนๆในแป๊บหนึ่ง
เดี๋ยวมาเลือกเสือสมัยใด
เลือกได้เลยน้องบาทสาวบาท
พี่พี่พี่
เฮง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 
นี่
โอเคจัดไปตามใจลูกค้า
นี่ นี่
อืม
เออ
<laughs> นั่งรอสักครู่สองครู่จ้ะ สุกเลยแหละอุ่นให้แป๊บหนึ่ง ลูกค้าคนที่สองคนที่สาม